มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน DSI มั่นใจไขคดีแตงโม หลังจากได้รับมือถือเผย GPS เป็นกุญแจสำคัญ กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI มั่นใจสามารถดึงข้อมูลสำคัญ ไขคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ได้ หลังจากได้รับมอบโทรศัพท์มือถือ iPhone 13 จากนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์ โดย DSI จะส่งมอบโทรศัพท์ให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อตรวจสอบข้อมูล โดยเฉพาะ GPS ที่ผูกไว้กับซิมการ์ด ซึ่งจะช่วยเปิดเผยเส้นทางการเดินทางของโทรศัพท์ในคืนวันเกิดเหตุ นายเกรียงศักดิ์สุวรรณศรีพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผย ข้อมูล GPS จะช่วยให้ทราบว่าใครเป็นคนถือโทรศัพท์ณเวลาใด โทรศัพท์ถูกนำไปที่ไหนบ้าง ใครโทรหาแตงโมบ้างในคืนเกิดเหตุ แตงโมส่งโทรศัพท์ให้เพื่อนบนเรือจริงหรือไม่ ก่อนเกิดเหตุแตงโมอยู่ที่ไหน นอกจากนี้ข้อมูลอื่นๆในโทรศัพท์เช่นรูปภาพวิดีโอ และแอป ID ก็จะถูกนำมาวิเคราะห์ เพื่อเรียบเรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ DSI ย้ำจะดำเนินการอย่างรวดเร็วและรอบคอบ โดยมีกรอบเวลาเบื้องต้น 6 เดือนนับตั้งแต่เริ่มสืบสวนคดี และสามารถขยายเวลาได้หากจำเป็น การตรวจสอบโทรศัพท์ถือเป็นความหวังใหม่ในการไขปริศนา คดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาที่ยังคงเป็นที่สนใจของสังคม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ